เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็สิมาเริ่มเลยครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับว่านี่เป็นแบบใดครับ ลุยเลยครับ เดี๋ยวเอาแป้งข้าวเจ้าลงไปก่อนครับผม แป้งเค้กครับ ซอยให้ ขนมตาลเฮานุ่มฟูครับผม แป้งเมื่อกี้สองอย่างนี่อย่างละครึ่งกิโลครับเดี๋ยวบัดที่นี้เฮาสิมาใส่ตาลเลยครับผม แล้วก็สิคลุกเข้าส่วนผสมนี่ให้เข้ากันก่อนครับ เอาเริ่มเข้ากันแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันที่นี้ผมจะใส่น้ำกะทิลงไปครับ ใส่กะทิลงไปก่อนครับนี่ จวด จังหน่อยครับ เอาค่อยๆทยอยใส่กะทิครับ หลังจากนวดแล้วประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับเราสินวดไปยี่สิบห้านาทีนวดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นี่เดี๋ยวผมจะใส่ยีสต์ครับผงยีสต์ครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำครับ น้ำตาลสัดส่วนนี่ครึ่งกิโลครับแต่ว่านี่ใส่คอยทยอยใส่ไปก่อนครับ นวดต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกลือนิดหน่อยครับพี่น้องบ่ใส่หลาย ใส่กะทิอีกจักหน่อยครับ หวานลงไปวู้เป็นไงครับพี่น้องสีงามบ่ครับ คนคนไปเรื่อยครับ สีงามบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำกะทิเบิดเลยครับ น้ำกะทิอัตราส่วนนี่ครึ่งครึ่งกิโลครับ สั่งมาเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้นี่ก็สิค่อย คนให้มันเข้าอีกจักหน่อยครับแล้วก็สิแลบใบขึ้นกันครับ โอ้สีงามครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับลองเบิ่งครับ เดี๋ยวเขาแลบแลบพลาสติกแล้วเดี๋ยวเขาสิไปตากแดดครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเพื่อให้ยีสต์เขาทำงานครับ มันจะเฮ็ดให้ซอยให้ขนมตาลของเฮานี่ ฟูขึ้นครับพี่น้องครับ แดดกำลังมากครับ แลบตากแดดไว้จัก สองถึงสาม ชั่วโมงครับผม แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันครับ สังเกตเบิ่งเป็นมีฟองผลครับยีสต์เขาทำงานนะครับ บ่ เดี๋ยวเขาก็สิต้องเขาก็ต้องมาค้น ค้นให้เขาเนื้อเข้ากันจักหน่อยกันครับ เดี๋ยวค่อยสิเอาหยอดใส่พิมพ์ครับ เดี๋ยวเขาจะมาใส่ถ้วยยักษ์ครับพี่น้องครับ เป็นขนมตาลถ้วยยักษ์ครับ
Wow.
ถ้วยใหญ่เลยครับทำจานมันครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นยังไงครับขนมตาลถ้วยยักษ์เขา ไปลองเบิ่ง ขนมตาลถ้วยยักษ์กับขนมตาลถ้วยน้ำพริกครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วเขาลงเลยครับ ที่ที่ที่ถ้วยยักษ์เพราะว่านี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ใส่ถ้วยเดียวก็เตรียมซึ่งเลยครับ ใส่สองถ้วยก็บ่ได้สามถ้วยก็บ่ได้ใส่ถ้วยเดียวครับ ก็เลยให้ว่าชื่อว่า ขนมตาลถ้วยยักษ์ครับพี่น้องครับเอาหนึ่งเลยครับ
Wow.
กาแฟกินกับขนมตาลครับพี่น้องครับ มาครับมาเบิง ขนมตาลถ้วยยักษ์ครับพี่น้อง ลองเบิงวานสุกบ่ เนาะ น่าจะสุกแล้วครับผม อันนี้ บ่มีมะพร้าวโรยหนาครับนี่ ลองเบิงครับ ปล่อยยังไงมันห่อน
Oh no!
โอ้ อืมกาแฟ อืม เอาครับลุย อ่ะ สุดท้ายแล้วครับพี่น้องอิ่มแล้ว โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ ขนมตาลถ้วยเนี่ยครับโอ้ แซ่บอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ากินมาเบิดมันถ้วยใหญ่โพดเนาะครับเนาะ อย่าลืมนะครับมีโอกาสก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับกับขนมตาลครับ สามารถกินเป็นของว่างอาหารว่างก็ได้ครับกินกินกับชาหรือว่ากาแฟก็ได้ครับพี่น้องครับ ก็เอามาเฮ็ดลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ให้สูตรได้อย่างมากกับลองเฮ็ดเบิ่งครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับขอบคุณที่รับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไปครับพี่น้องครับที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการ เฮ็ดอาหารหรือว่าเฮ็ดขนมของหวานครับอันนี้เป็นคลิปแรกในการเฮ็ดของหวานของผมนะครับเนาะช่องของผมนะครับ แล้วก็คลิปที่เกี่ยวกับ การแนะนำต้นไม้นะครับเขาป่าเขาดงครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ